สวัสดีครับ พบกับช่อง Lazysunday ครับ
คลิปนี้จะเป็น arum roam นะครับ ทำไมเล่นตัวนี้ล่ะเหรอ เล่นคู่กับอเลสเตอร์ด้วย เจอ Florentino อะดี <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าเลือกตัวแก้ทางแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์
มาดูกันว่าจะแก้ทางได้ขนาดไหน <laughs> บอกเลยจัดให้ชุดใหญ่ Florentino <laughs> ดูกันว่าจะร้องไหม เราก็วิ่งมาเช็คป่าสักหน่อย อ้าว เหมือนเทลเขาลึกนะครับ วิ่งมาปิดสิครับจังหวะนี้ จะหนีไปไหนล่ะเทล <laughs> อ้าว จังหวะนี้โดนอเลสเตอร์ stun อีก มีทีมเขามาซ้อนนะ เหมือนจะรอดหรือเปล่า <laughs> รอดเฉยเลย เหมือนทีมผมปิด damage ไม่ได้เองนะ โอ้โห เสียดายโอกาสทอง carry ทีมเขาไม่อยู่นะครับ ทีมผมกำลังป่วนอยู่ แต่โจ๊กเกอร์จะตายเองนี่สิ <laughs> เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ วิ่งมาดูดเลือด creep ดีกว่า เฮ้ย ทีมเขากัดไม่ปล่อยจริงๆนะ โดน stun แบบนี้น่าจะเรียบร้อยหรือเปล่า roam ทีมเขา ปล่อย skill ไป เรียบร้อยผมได้ first blood นะ แต่นาคอสเขาจบบนน่ะ น่าจะไม่รอดเหมือนกัน เรียบร้อยเลย โดนได้ป้อมไปหนึ่งที ผมเกิดนะก็เลยรีบมาเติมเพื่อน อ้าว ผมโดนจับเอง เหมือนจะโดนสวนด้วย <laughs> น่าจะวิ่งมาตายเองหรือเปล่าเนี่ย ก็วิ่งหนีดูดเลือดไปพลาง จะรอดไหมเนี่ย วิ่ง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  วิ่งอย่างเดียวครับจังหวะนี้ เหมือนทีมเขาจะปิด damage ผมไม่ได้นะ โอ้โห รอดมาได้ไงเนี่ย เหมือนจะมี fight อยู่กลางนะครับ ผมดักอยู่พุ่มก็เลยวิ่งไปเติมเพื่อน อลิสเตอร์จับแบบนี้น่าจะไม่รอด สวยครับ ulti เก็บไว้ให้นายคนเดียวเลยนะฟอเรน <laughs> วิ่ง โอ้โห ผมไม่ได้ใช้นะ อ้าว นาคอสวิ่งมาแบบนี้ก็เสร็จสิครับ ดีนะที่ผมเก็บ ulti ไว้ ได้มาสามตัวทีมเราไม่ตายสักตัวนะครับ ถือว่าคุ้มมาก นี่แหละข้อดีของการเล่น roam ที่ไปวิ่งกับ mage ทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นนะครับ ทั้งป่าทั้ง off ผมก็วิ่งมาเติม carry เหมือน carry ผมจะเก็บ kill มาได้นะ นี่แหละ carry ทีมต้องการสามารถยืนคนเดียวได้ <laughs> รอดักพุ่มซะหน่อย อ้าว เทล ulti เช็คโดนผมเฉยเลย เขาเห็นกระดิ่งหรือเปล่า ไม่น่าเห็นนะ ผมก็ไม่ค่อยได้จับ arum สักที ผมก็วิ่งรอบนกรีเลียดไป อ้าว carry วิ่งมาแบบนี้ก็ flicker จับไปสิครับ สองจับขนาดนี้ไม่น่ารอดแล้วล่ะ <laughs> เหมือนจะเหลือ roam อีกหนึ่งตัวนะ นี่ไง creep เข้าแบบนี้น่าจะได้ป้อมแบบไม่มีปัญหาแล้วครับ อ้าว roam ทีมเขาไม่กลับ แบบนี้ก็ได้หนึ่ง kill แถมป้อมอีกต่างหาก โอ้ คุ้มมากครับ จังหวะแบบนี้ถ้าให้ผมแนะนำก็ควรปล่อยป้อมแตกนะครับ มายังไงก็กันไม่ได้อยู่ดี เห็นฟอร์เรนอยู่ล่างก็เลยว่าจะไป gank ฟอร์เรนสักหน่อย อ้าวหวัดดีฟอร์เรน ผมกดจับไม่ทันนะครับ เสียดายมาก อุตส่าห์กดตัวนี้มาเพื่อนายเลยนะฟอร์เรน <laughs> เพื่อนผมก็รีบดันคลิปไป ถ้าเขาไม่ยอมจับผมจับคาป้อมน่าจะได้คิวสบายนะครับ อ้าว ฟอร์เรนไม่กลับแบบนี้ก็หวานหมูสิครับ เก็บคิวฟอร์เรนมาได้ <laughs> ชิวๆ แถมป้อมอีกหนึ่งป้อมซะด้วย วิ่งดักพุ่มรอเด็กลงสักหน่อย จะมีใครลงมาไหมเนี่ย อ้าว ฟอร์เรนอยู่แบบนี้ ก็ flicker จับให้ป้อมตีไปทีนึง <laughs> น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะครับ อ้าว อเลสเตอร์ทำไมจับแบบนี้ จะตายเองนะ ผมกดโล่ให้เพื่อนทันนะ อู้หู รอดมาได้ นี่แหละของ sup เราต้องกดจังหวะแบบนี้แหละครับ มีประโยชน์มาก ผมยืนค้ำให้เพื่อนสูงเลยนะครับ เพื่อจะให้ carry เราตีบ้านได้ง่ายขึ้น จังหวะนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เราได้บ้านแล้วก็ถอยดีกว่า เลือดผมไม่มีนะ แต่โจ๊กเกอร์ไม่ยอมกลับนี่สิ ก็เลยวิ่งไปปกป้องสักหน่อย นี่แหละสิ่งที่เราอยากเห็น ฟอร์เรนร้องแล้วครับ <laughs> carry พยายามเอาป้อมในนะครับ แต่เลือดผมไม่มีนี่สิ ฟอร์เรน ulti ออกมาผมก็เลยจับไว้ให้เพื่อน น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ถ้าผมไม่ตายเอง ถือว่าสวยอยู่ครับจังหวะนี้ บอกแล้วหยิบตัวนี้มาเพื่อนายคนเดียว <laughs> ผมก็เดินข้ามกำแพงกลับไปเติมเลือดดีกว่า ค่อยมาเติมไฟเพื่อน อ้าว ถึงบ้านแล้ว <laughs> ล้อเล่นครับ ก็วิ่งเล่นเช็คพุ่มสักหน่อย เผื่อทีมผมโดนดัก อ้าว ผมเห็นเหมือนใครกำลังตี Dark Slayer อยู่นะ ก็เลยบอกเพื่อนรวมกลุ่ม แล้วทีมผมก็ตายไปอีกหนึ่งด้วย เราก็รอจังหวะให้เพื่อนมาเติมแล้วก็เปิดเลยครับจังหวะนี้ แต่โดนผลักออกมานะ อ้าวหวัดดีฟอร์เรน โอ้ผมจับผิดตัวนะ ไปจับแทงเฉย แต่ไม่เป็นไร ทีมผมล้วง carry ได้อยู่ จะไปไหนเพื่อนรัก นาคอสออกไปได้นะ แต่เก็บฟอร์เรนมาได้ โอ้โห ชนะ fight นี้ถือว่าได้เปรียบมากครับจังหวะนี้ อุ้ย ก็เสียดายไปล็อกผิดตัว <laughs> ว่าจะเอาฟอร์เรนหนักๆสักหน่อย เหมือนทีมเขาออกลางกำลังจะขึ้นบ้านนะครับ อ้าวหวัดดีฟอร์เรน โอ้ผมโดนขัดจับไม่โดน โอ้เสียดายมาก อุตส่าห์เหยื่อของเราวิ่งมาให้จับแล้วแท้ๆ โอ้โหเสียดายมาก ผมไล่ carry ทีมเขาอยู่นะ เหมือนฟอร์เรนจะไปล้วงตัวหลัง แต่ทีมผมมีอเลสเตอร์นี่สิ <laughs> บอกเลยว่าไปทางไหนก็โดนจับ <laughs> ก็วิ่งไล่อยู่ ก็วิ่งจับอยู่จับไม่ถึงสักที <laughs> โดนหนืดมากจังหวะนี้ เหมือนจะมี fight อยู่ป่าบนนะ ก็เลยรีบวิ่งไปเติมกับเพื่อน ทีมผมยื้อไว้ได้นานอยู่ อ้าวหวัดดีเหยื่อ โดนจับอีกแล้ว <laughs> สองล็อกเลยครับ โอ้โห ถ้าผมเจอแบบนี้ผมร้องแล้วนะเนี่ย <laughs> ถ้าโดนจับแบบนี้ไม่ไหว เป็นผมก็ไม่ไหว <laughs> ยิ่งเล่นตัวพิวๆ ถ้าโดนจับนี่หัวร้อนบอกเลย <laughs> บอกแล้วสำเร็จผล เขาท้อแล้วเนี่ย เป็นผมเจอแบบนี้ก็ร้องอ่ะ ผมก็ร้องอ่ะ บอกเลย ทีมเขาจ่าย skill ใส่ผมหมดเลยนะ แค่นี้ถือว่าเล่นง่ายแล้วครับ ทีมเขาไม่มี skill เล่น ก็เลยวิ่งค้ำให้เพื่อน <laughs> สำลิดผลแล้วครับ เนี่ยทีมเขาจ่าย skill ใส่ผมหมดเลยนะ รอจังหวะพลาดนิดนึง จะได้รู้ว่าฟอร์เรนเจออะไรมาบ้าง <laughs> เอาวิ่งมาแบบนี้ก็จับคาป้อมไปสิ ก็เรียบร้อยครับ เก็บ kill มาได้ โอ้โห เหมือนเขารอจังหวะอยู่เลย ผมจับไปแล้วนะ เขาค่อยเข้า คุ้มอยู่ครับ จังหวะนี้ได้ป้อมแถมฟอร์เรนตัดพ้อไปอีก <laughs> ทีมผมโดนไล่ฆ่านะ ก็เลยวิ่งมาปิด ก็เลยบอกเพื่อนรวมกลุ่มนะ อเลสเตอร์เขาอยู่กลางด้วย ผมวิ่งไล่ให้เพื่อนเขามาปิดนะ แต่เพื่อนผมกำลังเอาป้อมอย่างเมามันอยู่ <laughs> ไม่มาปิดเลย ดูสองตัวมีแต่ตัวบางๆวิ่งมาแบบนี้ ผมก็เลยวิ่งแล้วพิมพ์ไปบอกว่าปิด ตอนแรกเซลฟิสเขาวิ่งมากลางแล้วนะ แต่เขาไม่ยอมมาปิดให้ผมอ่ะ โอ้โห เสียดายมากครับ จังหวะนี้สองตัวแหลมแล้ว ถ้าทีมผมอเลสเตอร์หรือเซลฟิสมาปิดนี่ได้สองตัวนะ ผมบอกเลย โอ้โห เสียดายเสียดาย เพื่อนไม่ดู minimap ไม่หรอกเหมือนเขาพยายามเอาบ้านนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ดูผมเล่น roam ผมจะวิ่งปิดสูงตลอดเลยนะ เพราะว่าทีมเขาเมินเราอยู่แล้ว เราเล่น roam อ่ะ <laughs> อ้าว ฟอร์เรนตั้งหน้าตั้งตาเอาโจ๊กเกอร์ผมเลยนะ ก็เลยจับฟอร์เรนไว้ให้เพื่อน โอ้โห โจ๊กเข้าไปเกือบตายนะ ผมกดก่อให้ ดีนะที่โจ๊กเกอร์รอดมาได้ครับ ฟอร์เรนจะไปไหน จะไปไหนเลยจ๊ะฟอร์เรน <laughs> อ้าว เขาลำได้นะ <laughs> โดนอเลสเตอร์จับอีก <laughs> บอกเลยว่าไม่ต้องลำ โอ้โห น่าจะชนะแล้วนะครับ จังหวะนี้ ทีมเขาตายสี่ตัว กำลังทรมาน Florentino อย่างสนุกเลย <laughs> เจอแบบนี้เป็นผมผมก็ร้องนะ เอาจริงๆ นี่แหละตาก่อนๆลำใส่ผมดีนะ วิ่งลำใส่ยับยับเลยอะ แทบไม่ได้เล่นเลย เจอฟอร์เรนตาไหนเนี่ย เอาคืนต้องเจอแบบนี้แหละ เหมือนทีมผมจะจบบ้านได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มีอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ แล้วทีมผมก็เป็นฝ่ายชนะ แล้วเจอกันนะ